โอเคครับก็กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวรายเกมเศรษฐีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับเนาะ เอ้ยเดี๋ยวนะผิดเกมปะเนี่ยโอเคเอาใหม่เอาใหม่ใหม่ใหม่คัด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  โอเคครับกราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวเกมเศรษฐีและของเพื่อน Identity V ทุกคนด้วยนะครับเนาะก็ ขอบคุณทุกยอด sub ที่เพิ่มขึ้นอย่างล้นหลามเลยนะครับตอนนี้ก็120ไหม100 112 112 sub เนาะก็ ช่วงนี้ก็จะตรุษจีนแล้วนะครับก็ ขอใครที่ไปเที่ยวก็ขอให้เที่ยวให้สนุกแล้วก็ระวังตัวจากโควิดด้วยนะครับเนาะไม่ประมาทกาดอย่าตกเนาะแต่ถ้าเกิดใครที่ไม่ไปเที่ยวก็มานั่งดูคลิปผมได้นะครับเนาะแต่ถ้าเกิดยังไม่ได้กดถ้ายังไม่ได้กด sub ก็ฝากกด sub ด้วยนะครับเนาะไม่เสียตังค์ครับกดได้นะครับเนาะและถ้าเกิดชื่อหลังจากที่ดูคลิปนี้จบแล้วแล้วชอบก็กดไลค์แล้วก็กดแชร์ได้นะครับเนาะดูถ้าไม่ชอบก็ ไม่ต้องกดก็ได้นะครับเนาะเอาที่สบายใจ <laughs> โอเคครับเนาะ โอเคเดี๋ยวนะวันนี้เราก็มาอยู่กับหัวข้อคลิปที่มีชื่อว่าก็คือ วิธีการจัด perk วิธีการเลือก spell นะครับเนาะแล้วของทางด้านตัวกาลาเทียเนาะมาว่ากาลาเทีย tier C เนี่ยเขาเล่นกันยังไงนะครับเนาะก็ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวพาไปดูโปรไฟล์ของผมนะครับเนาะโปรไฟล์ผมก็ rank ผมเนี่ยอยู่ประมาณยักษ์หนึ่งนะครับเนาะก็คือว่าสูงในระดับหนึ่งเลยนะ ยักษ์หนึ่งเลยนะครับนะก็คือดีกรีที่ผมยักษ์หนึ่งนะครับโอกาสที่เจอจะมี ตั้งแต่ ไอตัวอัศวินนะครับเนาะอัศวินกับทางด้านของอลิ3เป็นต้นไปนะครับก็คืออลิ3ถึงอลิ1นะครับเนาะแล้วก็อัศวินนะครับเนาะนี่ดีกรีที่ผมจะเจอนะครับเนาะซึ่งระดับนี้มันก็ไม่ได้ต่ำนะครับนะถือว่าสูงเกือบจะสูงสุดเลยนะครับเนาะอันนี้ก็ ผมมาเปิดฝึกตัวละครอะไรแบบนี้นะครับเนาะเดี๋ยวเราไปดูที่ทางด้านของตัว แต้มนะครับเนาะสำหรับใครผมเห็นคำถามบ่อยมากเลยนะครับว่าพี่ ถามกันในห้องแชทบ่อยมากเลยนะคือ tier C ตัวนี้ตัวนี้ติดกันเท่าไหร่นะครับก็จะพามาดูนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่อันดับประมาณเกือบ400นะครับเนาะก็จะอยู่แต้มประมาณ3,000 เอ้ย8,300 8,200 นิดๆนะครับเนาะอยู่ที่ประมาณอันดับ394นะครับเนาะก็ ประมาณนั้นจากการประมาณของผมก็จะตกอยู่ที่ประมาณ1,000 1,600 1,700นะครับนะสำหรับ tier C กาลาเทียนะครับเนาะก็อธิบายเพิ่มเติมนิดหน่อยสำหรับกฎของการติด tier นะครับเนาะ tier C นะครับ tier ที่ผมติดอยู่เนี่ยตัว C เนี่ยจะต้องติด top อันดับ500ถึงอันดับ301นะครับส่วน tier B นะครับเนาะก็จะเป็นตัว B นั่นแหละนะมันจะเป็นตัว B เลยนะมันขึ้นเป็นตัว B แบบนี้เห็นไหมไอตัว B น้ำตาลน้ำตาลตรงที่อันดับ53เนี่ยอันเนี้ยเนี่ยก็คือ tier B ก็คือต้องติด top อันดับที่300จนถึงอันดับที่101นะครับเนาะ ตั้งแต่ถ้าเกิดคุณติดอันดับที่ 100 จนถึงอันดับที่ 11 คุณก็จะได้รับตาอันดับคำว่า A นะครับหรือ Tier A ซึ่งก็จะเขียนอันดับที่คุณติดอยู่ด้วยนะครับ เช่นอันดับที่ 18 อันดับที่ 37 อะไรแบบนั้นนะครับเนาะแต่ถ้าเกิดคุณขึ้นได้สูงกว่านั้นนะครับ ก็คืออันดับที่ 10 เป็นต้นไปนะครับ จนถึงอันดับที่ 1 คุณก็จะติดเป็น Tier S นะครับเนาะแล้วก็เขียนอันดับไว้ข้างล่างนั่นเองนะครับเนาะ โอเคครับเนาะซึ่งวิธีการได้รับ tier ถ้าเกิดจะส่งมอบ tier ให้ทุกๆนะครับเนาะมันจะ reset อันดับ tier ของคุณเนี่ยทุกๆวัน จันทร์ตอนประมาณ7โมงนะครับเนาะคือจะส่งเข้ามาแล้วก็จะขึ้นตรงนี้ครับไอ้ที่คำว่าตั้งชื่อแล้วก็คุณก็เลือกเลยนะว่าถ้าคุณมีติด tier หลายตัวเนี่ยคุณก็เลือกสักตัวหนึ่งนะครับเนาะก็คือเราจะไม่สามารถตั้ง tier ได้หลาย ๆ ตัวนะคือต้องเลือกตั้งโชว์แค่ตัวใดตัวหนึ่งนะครับเนาะก็ตั้งโชว์แบบนี้ไปนะครับเนาะก็ไม่ได้มีอะไรหรอกเนาะโอเคครับเนาะเดี๋ยวเรามาพามาดูเรื่องspell แล้วก็ ทางด้านของ perk กันนะครับเนาะเดี๋ยวเราไปที่ perk กันก่อนเลยแล้วกันนะครับนะก็ กาลาเทียจริงๆแล้วมันจัดได้ค่อนข้างหลากหลาย แต่ผมเนี่ยจะแนะนำประมาณ 3 perk ที่ผมใช้บ่อยๆนะครับเนาะ perk ที่ 1 เลยนะครับจะเอามาเป็นทางด้านของบนล่างนะครับเนาะอันนี้ บนล่างนะครับนะก็คือเอาบนมานะครับ แล้วก็เอาล่างมานั่นเองนะครับเนาะซึ่ง อันหนึ่งนะ ซึ่งนะครับนะ การอัพ perk แผงต่างๆ แล้วแต่คนเลยนะครับเนาะผมจะไม่ระบุว่าจำเป็นต้องอัพ perk นั่งตายไวไปแล้วแต่นะครับเนาะแต่ว่าผมเนี่ยจะอัพเป็นประมาณนี้นะครับ เอาปิดหน้าต่างมาเอาพังไม้ เอาปิดหน้าต่างมาเอาตาแดงไป แล้วก็เอานั่น cooldown ไวไปขั้นหนึ่งแล้วก็เอาบีบเก้าอี้นั่นเองนะครับเนาะ perk นี้เขาเรียกว่า perk ตายไวหรือว่า perk เก้าอี้บินไวขึ้นนั่นแหละเนาะแต่ผมจะเรียกสั้นๆง่ายๆว่า perk ตายไวเนาะอันนี้คือ perk แบบที่1นะครับคือบนล่างนะครับเนาะส่วนแบบที่2นะครับนะจะเป็น perk แบบนี้ครับเนาะ perk ต้านทานนะครับนะ มันเป็นระบบจัดมาให้แล้วนะครับเนาะ ประมาณนี้นะ perk ต้านทานจะประมาณนี้ ก็จะหยิบแบบต้านทานชื่อก็บอกอยู่นะก็คือแบบเจอพวกสาย stun เยอะๆอะไรแบบนี้นะก็เอาไปเนาะ perk นี้นะครับเนาะผมแนะนำว่าสู้ยิบตาจะเอาไปในกรณีที่เจอ Pinhead ครับเนาะนัก warp นั่นเองไอตัว warp ได้แล้วแหละ แล้วก็อาจจะเอาแบบในกรณีเจอนอตันหรือว่า Enchanted หรือว่าไอแม่มดสาวนั่นเองนะครับนะสามสี่ตัวเนี่ยครับนะถ้าเกิดเอาไปเนี่ยเอา perk นี้ไปน่าจะดีมันจะเคาน์เตอร์ได้ดีมากขึ้นนะครับเนาะคือกันโดน stun รัวๆนั่นแหละเนาะส่วน perk นี้นะครับเนาะก็แล้วแต่คนบางคนก็แบบไม่เป็นไรหรอกฉันไม่น่าจะโดนก็ไม่ต้องเอาไปก็ได้นะครับแล้วแต่นะครับเนาะ perk นี้เนี่ย ปฏิกิริยาดับไฟเนี่ยเอาไปในกรณีที่คุณแบบ เผื่อตาถั่วหา sur ไม่เจอนะครับเนาะอันนี้ก็สำหรับใครที่เป็นผู้เล่นมือใหม่เนี่ยผมเข้าใจว่ามันมองหา sur ยากครับเนาะผมก็เคยเป็นหน้าตาถั่วมองหาไม่เจอทั้งเกมเลยเนาะถ้าเอา perk นี้ไปจะช่วยให้คุณเนี่ยเจอ sur ได้ง่ายขึ้นเนาะก็คือความสามารถนะก็คือเริ่มแมตช์มา 50 วิถ้าคุณยังไม่สามารถตีใครได้เลยหรือสร้างความเสียหายใส่ใครได้เลยนะมันจะปรากฏ ร่างของ sur ทุกๆคนเลยนะครับเนาะเป็นเวลา 5 วิเนาะช่วยเราสามารถตามหา sur ได้ง่ายขึ้นอะไรแบบนี้นะครับเนาะเอาไว้หาพวกตาบอด mechanic ก็ได้นะครับนะ โอเคครับเนาะแบบที่3นะแบบที่3จะเป็นแบบสุดท้ายแล้วนะครับเนาะอันนี้ที่ผมใช้เล่นอยู่นะครับเนาะอันนี้ครับเนาะแบบสุดท้ายนะครับก็จะเป็นทางด้านของเปิด gate ครับแล้วก็เป็นทางด้านของตาแดงนะครับเนาะส่วน perk อื่นๆเนี่ยก็แล้วแต่บุคคลเลยนะครับว่าจะยัดอะไรไปนะครับเนาะขึ้นอยู่กับความถนัดเนาะผมเนี่ยเวลาแนะนำจะแนะนำเป็นเฉพาะแบบคล้ายๆเป็นแกนกลางเนาะส่วนที่แตกและแยกอะไรแบบนี้ก็แล้วแต่ความถนัดของบุคคลเลยนะครับเนาะก็อันนี้นะครับเนาะ perk นี้เนี่ยจะเป็นคล้ายๆกับแนวของทางด้านของZQ อาฟูนั่นเองนะครับเนาะตัวคนที่ชื่ออาฟูนะเป็นนักแข่งเนี่ยเขาจะชอบเราจะเห็นว่าเขาใช้ perk แบบนี้นะครับเนาะโอเคเนาะประมาณนี้นะperk นี้ข้อดีอ่ะขอพูดข้อดีนะข้อดีของ perk นี้นะครับเนาะคือเวลาท้ายเกมคุณจะเล่นง่ายขึ้นคือคุณจะแบบได้สามารถรวมรูปปั้นได้ง่ายขึ้นนะครับนะ ประมาณนี้นะครับนะโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูที่ข้อด้อยของแต่ละสายกันนะครับเนาะสายแรกนะครับนะผมมองว่าถ้าเกิดเราต้องไปแก้เกมแบบนี้จะแก้เกมลำบากนะครับสายนี้นะครับเนาะบนกับล่างเนี่ยเอาไว้เล่นในกรณีเน้นเสมอนะครับถ้าเกิดเกมดีหน่อยก็อาจจะเป็นชนะนะครับเนาะ นะครับนะอันนี้คือสำหรับคนที่มือใหม่เนี่ยผมมองว่า perk นี้ก็เล่นได้อยู่นะครับนะค่อนข้างจะ recommend ก็คือค่อนข้างจะแนะนำอยู่ในระดับหนึ่งเพราะว่ามันเล่นไม่ได้ยากมากแถมคือมันค่อนข้างการันตีเสมอนะครับถ้าไม่ได้แบบทำอะไรผิดพลาดมากนะครับเนาะ perk นี้เนี่ยจะเป็นตัวที่ค่อนข้างการันตีเสมอนะครับถ้าเกิดฟุกๆหน่อยก็อาจเป็นชนะนะครับเนาะโอเค อันนี้คือข้อดีข้อด้อยนะครับเนาะ ส่วนอีกอันนึงก็เป็นต้านทานนะครับเนาะก็ข้อดีของมันก็คือแก้เกมง่ายครับเนาะแถมเอาไปใช้ไล่ก็ดีนะครับเนาะคือพูดง่ายเอาไปใช้ไล่ก็ได้แก้เกมก็ได้นะครับกรณีแบบท้ายเกมแบบนี้เราจะโซนเครื่องแต่ว่า เราเอาบิงมาแบบนี้เราก็เปลี่ยนพังเครื่องได้เพื่อแก้เกมนะครับอะไรประมาณนี้นะครับหรือเปลี่ยน tele เพื่อไปหาประตู ได้นะครับเนาะประมาณนี้อันนี้ก็ข้อดีของมันก็คือแก้เกมได้ครับไล่ก็ได้ครับเนาะแต่ข้อเสียของไอ้ perk นี้นะมันจะแบบไม่มีตาแดงนะครับถ้าเกิดรูปเกมคุณแบบเปิดมาไม่ค่อยดีแบบเจ็บแบบไม่เจ็บสักคนหนึ่งเลยอะจุดเครื่อง4คนแล้วไม่เจ็บอะเลือดเต็มอะอันนั้นจะแก้เกมค่อนข้างยากนะครับเนาะ แต่ถามว่ามันก็ได้อยู่ไหมผมว่ามองว่าอันนี้ก็สำหรับอันนี้นะสำหรับคนที่เล่นแบบชำนาญในระดับหนึ่งแล้วนะอันนี้ก็เอาไปได้นะครับเนาะคือต้องอันนี้ก็ต้องแบบต้องได้รับการฝึกมาสักพักหนึ่งแล้วนะ อาจจะไม่จำเป็นต้องเอาทางด้านของตาแดงไปแล้วก็ได้เนาะถ้าเล่นดีๆเนี่ยผมมองว่า น่าจะเหลือจุดเครื่องได้ก็ไม่น่าจะเกิน2คนอะไรแบบนี้นะ อันนี้ก็คือ Perk นี้ค่อนข้างจะฮิตในหมู่ของกาลาเทียนะครับนะ แต่ว่าอันนี้ต้องบอกว่า คนที่ได้รับการเล่นแบบเล่นชำนาญในระดับหนึ่งนะ ส่วนอันนี้ครับเป็น perk แบบ advance ขึ้นมานะครับเนาะก็จะไม่ค่อยมีคนหยิบมานะครับเพราะว่ามันค่อนข้างเล่นยากแล้วก็ ถ้าพูดตรงๆก็คือมันยังแบบมันไปอัพอันอื่นน่าจะ work กว่านะครับก็คือเปิด gate กับตาแดงนั่นเองนะครับเนาะซึ่ง perk นี้นะครับเนาะข้อดีก็ได้พูดไปก่อนหน้าแล้วนะครับเนาะแต่ว่าถามว่าข้อเสียมันก็มีครับก็คือไม่มีพังไม้ไวไม่มีเปลี่ยน perk นะครับคือถ้าเกิดคุณจะไปเปลี่ยน perk พังเครื่องแก้เกมแบบนี้ก็ทำไม่ได้แล้วก็เวลาเล่นนะครับเนาะไอสายนี้นะครับเนาะผมบอกเลยว่า สายเปิด gate ตาแดงเนี่ยถ้ารูปปั้นไม่แม่นนะครับเราเล่นยากมากเพราะว่าคุณไม่มีพังไม้ไวในการไปพังไม้เพื่อเข้าหาเซอร์นะครับเนาะตัวมันเนี่ยไม่ได้พังไม้ช้าก็จริงแต่ว่าในยุค patch ปัจจุบันผมมองว่าไม่มีพังไม้ไวนี้เล่นค่อนข้างลำบากถ้าไม่ใช่แบบตัวที่มันเป็นสายโหดๆอะไรแบบนี้อยู่แล้วนะครับเนาะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณจะเล่นสายเปิด gate ตาแดงเนี่ยต้องแบบรูปปั้นแบบแม่นมากๆเลยนะครับเพราะว่า มันเน้นใช้รูปปั้นอัดเซอร์ โดยส่วนมากเลยนะสายนี้นะครับเนาะคือแบบ โคเอารูปปั้นเสกโคโคโคพักเดียวเลยนะครับก็คือไม่ต้องตีอะไรแบบนั้นนะครับเนาะคือรูปปั้นต้องแม่นในระดับหนึ่งนะครับนะแบบเสกไปประมาณ3ชุดให้โดนทั้ง2ชุดอะไรแบบนี้นะครับเนาะ ประมาณนั้นนะครับนะอันนี้ก็ ถ้าคนที่รูปปั้นแม่นในระดับหนึ่งแล้วก็เอาไปใช้ได้แบบแม่นมากๆแล้วเอาไปใช้ได้นะครับเนาะแต่สำหรับมือใหม่ก็แนะนำบนล่างนะครับเนาะส่วนถ้าเกิดเป็นแบบผู้เล่นทั่วไปมีฝีมือในระดับหนึ่งแล้วแต่อาจจะไม่ได้แบบเป็นเทพอะไรแบบนั้นแบบรูปปั้นแม่นๆขนาดนั้นเนาะก็ perk นี้นะครับเนาะโอเคก็จะมี3 stage อยู่นะครับเลือกใช้ได้ตามความเหมาะสมเลยนะครับเนาะ stage แรกบนล่างเป็นสำหรับมือใหม่ stage ที่2เปลี่ยน perk กับทางด้านของ ปิดหน้าต่างอันนี้ก็จะเป็นสำหรับผู้เล่นทั่วไปนะครับนะส่วนอันที่3ก็จะเป็นทางด้านของเปิด gate ตาแดงเนี่ยอันนี้ แนะนำว่าแม่นรูปปั้นแบบรูปปั้นแม่น 80% เป็นต้นไปนะครับเนาะรูปปั้นต้องแม่นประมาณ 70-80% เป็นต้นไปถึงจะเล่นสายนี้ได้นะ ประมาณนี้เนาะ โอเคครับเนาะ perk เราไปเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะส่วน spell นะครับนะ spell เสริมเนี่ยจะมีอยู่2อย่างที่แนะนำให้ใช้ก็คือ Blink นะครับเนาะซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วประมาณ 80% เนี่ยเขาจะนิยมเล่น Blink กันส่วน Tele นะครับเนาะจะคู่อยู่กับแค่สายเดียวก็คือบนล่างนะครับเนาะ พวกที่เอาแบบบนล่างไปนะครับเนาะบนล่างเนี่ยจะมี2กรณีก็คือบนล่าง Blink นะครับเนาะกับบนล่าง Teleport นะครับเนาะบนล่าง Teleport กาลาเทียจะใช้ในกรณีที่เป็นด่านไกลๆนะครับเนาะและบนล่าง Teleport ต้องเล่น รูปปั้นแม่นมากประมาณพอๆกับ perk เปิด gate เลยนั่นแหละครับเนาะก็คืออันนี้คือข้อแตกต่างกันนะครับเนาะแต่ถ้าเกิดคุณเล่นเป็นสายบนล่างนะครับ perk แบบนี้แล้วก็เอา Blink ไปด้วยจะเป็นตัวที่ค่อนข้างการันตีเสมอมากเลยนะครับเนาะก็เรียกได้ว่าเอาปลอดภัยไว้ก่อนเนาะอย่างน้อยก็ถ้าไม่พลาดอะไรก็ไม่แพ้นะครับนะอันนี้คือ อันนี้คือแบบที่1นะครับส่วน perk ต้านทานนะครับเนาะ perk เปลี่ยนที่มีเปลี่ยน perk นะครับเนาะก็อันนี้สไตล์การเล่นก็คือ fix เลยว่ามันต้องเป็น blink นะครับเนาะแล้วแต่คนนะแต่ผมมองว่า blink นี่แหละจะประสิทธิภาพสุดๆแล้วนะครับเนาะเพราะว่าเรามีเปลี่ยน perk แล้วไม่จำเป็นต้องเอา teleport ไปก็ได้นะเราเอา blink ไปนี่แหละเนาะพอท้ายเกมเราค่อยเปลี่ยนเป็น teleport แล้วไปเทใส่ประตูเขาได้นะครับเนาะ จะเป็นอย่างนี้นะครับส่วน perk นี้นะครับนะ เดี๋ยวผิดอันนะครับส่วน perk เปิด gate นะครับเนาะ teleport เนี่ยผมมองว่าเล่นแบบโคตรโคตรยากเลยนะครับเนาะก็คือแบบไม่แน่จริงทำไม่ได้อะพูดตรงๆนะไม่แน่จริงแม่งทำไม่ได้หรอกครับนะส่วนถ้าเกิด ทั่วๆไปนะครับแนะนำว่า perk นี้เอาเป็น blink เหมือนกันนะครับเนาะ perk นี้ก็เป็น blink นะครับเนาะพูดง่ายเลยกาลาเทียสาย teleport เนี่ยจะมีที่แนะนำนะจะให้เล่นเป็นแบบบนล่างเท่านั้นนะครับเนาะแล้วก็มีเงื่อนไขหน่อยหนึ่งก็คือรูปปั้นต้องแม่นมากๆนะครับนะ 80% เป็นต้นไปแบบนี้ อาจจะลองเล่นดูได้นะครับเนาะก็คร่าวๆ perk กับการหยิบ spell เสริมไปก็ประมาณนี้นะครับเนาะสามารถไปปรับใช้ได้นะครับนะ สามารถไปปรับใช้ได้นะส่วน perk แหวกที่แบบอะไรเขาเรียกว่า perk แตกแขนงไปอ่ะผมจะไม่บอกนะครับเนาะก็คือมันเป็นสไตล์ของคุณเลยครับเนาะคุณอยากอัพแบบไหนก็ได้นะครับเนาะบางคนแบบไม่ถนัดแบบผมก็ ปรับเปลี่ยนได้นะครับเนาะประมาณนี้นะครับเนาะ ส่วน perk หูเนี่ยผมคิดว่าคนที่เล่น hunter มีพื้นฐานในระดับหนึ่งผมมองว่าเขาก็ต้องเอาไปอยู่แล้วนะครับเนาะก็คือ เล่นแบบไม่มี perk หูนี่คือแบบโคตรโกงโคตรเก่งเลยนะครับเนาะแต่ว่ามีบางตัวที่เล่นแบบไม่ใช้ perk หูได้นะครับเนาะแต่ว่าตัวกาลาเทียยังไงก็ต้องเอาไปอยู่แล้วเนาะ โอเคประมาณนี้นะครับเนาะ โอเคประมาณนี้ คร่าวๆของคลิปนี้จะประมาณนี้นะครับเนาะก็ กาลาเทียนะครับเนาะก่อนจะจากกันไปนะกาลาเทียเนี่ย เป็นตัวที่สมดุลนะครับเนาะ เราจะมาพูดคุยก่อนจะจากกันไปนะคลิปเนี่ยจะปิดแล้วแหละเดี๋ยวผมจะคุยกันเล็กๆน้อยๆเนาะก็คือแนะนำสำหรับผู้เล่นใหม่ถ้าเกิดคุณจะมาฝึกเล่นกาลาเทีย1คุณเนี่ยจะต้องมีพื้นฐานเรื่องการวาง skill ดักได้นะครับนะ ส่วนวิธีการวาง skill ดักของกาลาเทียอะไรแบบเนี้ยผมเนี่ยจะมาอธิบายในคลิปถัดไปนะครับเนาะถ้าเกิดยอดวิวได้รับการตอบรับดีๆเนี่ยคลิปถัดไปลงแน่นอนครับเป็น EP สอนการวางรูปปั้นดักอะไรประมาณนี้การปาซิ่วนะครับเนาะไอที่มันเป็น skill ปลดล็อกนั่นแหละเนาะแล้วก็สอนการวิธีการใช้ skill ยังไงให้มัน work อะไรแบบนี้แล้วก็อาจจะสอนวิธีการแคมป์เก้าอี้อะไรแบบนี้นะครับเนาะประมาณนั้นนะอันนั้นจะเป็นของ EP 2 เรื่องของอนาคตเนาะเดี๋ยวเราไว้ค่อยคุยกันอีกทีหนึ่งเนาะเดี๋ยวเรากลับมาที่คลิปนี้ก่อนเนาะแนะนำตัวละครกาลาเทียสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับนะว่าถ้าเกิดคุณจะเล่นเนี่ยควรไปฝึกเรื่องการวางคุณจะมีพื้นฐานเรื่องการอ่านเกมในระดับหนึ่งเลยนะ แล้วก็มีพื้นฐานเรื่องการวาง skill ดักครับเพราะว่าตัวนี้ต้องวาง skill ดักทางเซอร์นะครับเนาะ ประมาณนี้นะครับนะ ถ้ามี2อย่างนี้แล้วก็ หยิบกาลาเทียไปลองเล่นได้เลยครับเนาะไม่ต้องกลัวว่าจะเล่นพลาดยังไงครับเนาะมันพลาดแน่นอนเนาะเพราะว่าไอ้ของพวกนี้ก็คือต้องลองแบบลองแพ้มาชนะแพ้ชนะมาหลายรอบนะครับเนาะ ระยะเวลาการไต่แบบความชำนาญว่ากว่าคนนี้มันเล่นเร็วจังอันนี้ขึ้นอยู่แต่ละคนนะครับเนาะผมใช้เวลาฝึกตัวนี้มาประมาณนะครับเนาะราวๆ2 เดือนนะครับเนาะก็ฝึกเอาไว้ใช้แข่งนะครับนะสำหรับใครที่อยากเป็นนักกีฬา e-sport อยากเล่น e-sport ไอเดนอยากเล่นไอเดนเก่งๆนะครับเนาะตัวนี้เนี่ยเป็นอีกตัวหนึ่งเลยที่เป็นตัวที่แนะนำให้ฝึกนะครับเนาะ พอถ้าเกิดคุณเล่นกาลาเทียได้ปั๊บตัวอื่นๆในเกมนี้คุณสามารถเอาทักษะของกาลาเทียเนี่ยไปใช้ต่อได้นะครับต่อยอดได้แน่นอนเนาะก็คือบอลบอลน้องถงไวโอลินอะไรแบบเนี้ยคุณสามารถเอาพื้นฐานจากตัวเนี้ยไปใช้ต่อได้เลยนะครับนะ หรือใครจะย้าย main มาตัวนี้ก็ได้นะครับนะ ถ้าเกิดคุณเล่นตัวนี้เป็นแล้วตัวอื่นเนี่ยก็จะไม่ค่อยยากครับฝึกนิดหน่อยก็จะได้แล้วเนาะ ก็มาดูกันที่ status นิดนึงนะครับเนาะก็เป็นสายไล่ล่าฟอกโกอีคือทำได้ทุกอย่างนะครับเนาะเป็นตัวที่แบบครบเครื่องนะครับเนาะเป็นตัวแบบแนวสมดุลนะครับเนาะ เฝ้าก็ได้ไล่ก็ดี คุมเครื่องก็ยังไหวนะครับนะ ส่วน ระยะการตีผมมองว่าตัวนี้ไม่ได้ตีสั้นไม่ได้เดินช้านะครับคือทุกอย่างอยู่ในระดับ medium ก็คืออยู่ในระดับดีหมดเลยนะครับอยู่ในระดับปานกลางอยู่ในระดับค่ามาตรฐานเนาะ ประมาณนี้ก็คือเดินก็ไม่ได้ช้าพังไม้ก็ไม่ได้ช้าตีก็ไม่ได้ไกลแต่ก็ไม่ได้ไกลเกินไปนะครับเนาะ แต่นี้เป็น trick เล็กๆน้อยๆก่อนจะจากกันนะครับการชาร์จตีของกาลาเทียเนี่ยค่อนข้างจะชาร์จตีนานและการตีของเขาเนี่ยเป็นเส้นตรงนะครับคือเป็นแบบแนวตรงมากกว่าเนาะ เพราะฉะนั้นก็ใช้ในกรณีที่เป็นทางโล่งๆได้อยู่นะครับเนาะ แค่นี้ครับประมาณนี้นะครับนะสำหรับกาลาเทียเนาะ สำหรับใครที่กำลังจะไต่นะก็จะแนะนำว่าให้แบบช่วงนี้ก็ฝึกเก็บประสบการณ์ไปก่อนนะครับเนาะพอ re-season ปั๊บ season ถัดไปไต่ได้เลยครับเนาะช่วงต้น season น่ะถ้าคุณอยากได้ tier นะแนะนำให้รีบไต่นะครับเนาะเพราะต้น season เนี่ยถ้าเล่นฮันนะมันจะไต่ง่ายมากแล้วจะติดง่ายนะครับเนาะประมาณนี้นะครับเนาะกาลาเทียทั้งหมดทั้งมวลของการแนะนำ perk spell นะครับเนาะ ประมาณคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับเนาะไม่มีอะไรมากนะสำหรับตัวนี้นะครับเนาะ ส่วน สำหรับใครที่แบบเล่นๆแล้วมันกระตุกนะครับแนะนำว่ากาลาเทียนะไม่จำเป็นต้องใส่เครื่องประดับไปมันกระตุกนะครับเนาะโดยเฉพาะไอ้เครื่องประดับทองอ่ะไม่ต้องใส่ไปนะเครื่องใครไม่ไหวก็แนะนำว่าไม่แนะนำเท่าไหร่นะครับเนาะเพราะว่ามันกระตุกมากเลยเครื่องประดับนี้เนาะส่วน สำหรับใครที่แบบเล่นแล้วมันเล่นว่าถามว่าสเปคโทรศัพท์นี้ต้องใช้เท่าไหร่นะครับตัวนี้นะผมมองว่าไอ้กาลาเทียเนี่ยอาจจะมี frame rate ตกๆบ้างนะครับเวลาที่คุณแบบเสกรูปปั้นเยอะๆอะไรแบบนั้นนะครับเนาะแต่ถ้าเทียบกับตัวอื่นๆนะผมมองว่าไม่ได้ใช้อะไรมากเท่าไหร่นะครับนะ โอเคครับทั้งหมดทั้งมวลก็ประมาณนี้นะครับนะก็กาลาเทียเนี่ยมีคร่าวๆประมาณนี้นะ EP นี้ก็คงต้องจบลงไว้เพียงเท่านี้ส่วนถ้าเกิดผลตอบรับของคลิปนี้ออกมาดีนะครับเนาะคลิปต่อไปก็จะมาทำเป็นวิธีการ เล่นแบบ part ที่2เลยนะครับ คือวางรูปปั้นดักอะไรประมาณนี้นะครับเนาะก็ยังไงก็ถ้าเกิดจะทำแล้วเดี๋ยวจะมาเป็นแบบคลิปบอกอีกทีนึงนะครับเนาะ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่กำลังไต่กาลาเทียก็ สู้ๆครับเนาะก็อย่าเพิ่งท้อนะครับไต่ไปเรื่อยๆเก็บประสบการณ์ไปเรื่อยๆนะครับเนาะตัวพวกนี้มันต้องใช้เวลาในระดับหนึ่งเลยนะผมกว่าจะได้ขนาดนี้ก็ใช้เวลาเกือบ2 เดือนอยู่นะโอเค ประมาณคร่าวๆประมาณนี้นะครับเนาะ สำหรับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับเนาะวันนี้ก็ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับเนาะบ๊ายบายลาตรีสวัสดี